สวัสดีค่ะทุกคน
แอ่วดีที่เชียงรายนะคะ วันนี้พาแอ่วกับสถานที่บรรยากาศแบบ
ค่ะ
black black กันหน่อย
dark dark แบบเท่ๆ เข้มๆ นี่ไง ตามธีมที่เราใส่กันมาวันนี้นะ เราอยู่กันที่
ค่ะ Black Coffee and Bar นะคะ แถวไหน
อยู่บ้านดู่นี่เองนะฮะหลังตลาดบ้านดู่ค่ะ
เนี่ย โชว์ one pack หน่อยสิ six pack
โอ้ย 18 บวกไม่ได้เลย
ขนเยอะมาก
<laughs> เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของ Black Coffee and Bar กัน ก่อนจะเข้าร้านค่ะ
อะไรคะ
เขามี backpack ให้ <laughs> เราต้องยกเข้าไปในร้านด้วย
เอาแต่กัน
prop เขา prop เขา prop เขาเห็นไหมทำลายตลอดทำลายตลอดนะคะ
อ๋อ
โอ้โห
ว้าว คือ
นะมุมนี้ถูกใจมากเลยขอนั่งตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ
นี่ไง
มุมถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ ใครอยากจะมานั่งมุมไหนถ่ายรูปอะไรยังไงก็ถ่ายได้ นี่เห็นไหม ใครชอบถ่ายรูปก็จะมีมุมเก๋ๆให้นางหยุดโพสต์ก่อน
นะฮะ ค่ะ
<laughs> มาเลือกเมนูก่อน
โอเค
ที่นี่เขายังมีแบบอาหารทานเล่น
โอ้ โอเค
แล้วก็อาหารแบบ
หนักๆอิ่มๆเลยก็มี
อาหารทานจริงๆก็มี
จริงจังก็มีนะฮะอ่ะดูว่ามีอะไรน่าสนใจอูเยอะเลยนะคะ
สเต็กไหม
ราคาน่ารักด้วย
โอ้
นี่นะคะ
มีสเต็กหมูสเต็กเนื้อด้วยนะเธอ มี
นักเก็ตอะไรอย่างนี้ fish and chips อันนี้ก็เป็นทานเล่นไป
โอ้ยกับแกล้ม
นะคะ
เยอะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปสั่งกันไหมว่าจะกินอะไรกันดีนะคะและมีอะไรพิเศษสำหรับร้านนี้ค่ะ
เมนูแนะนำนะคะของ Black Coffee and Bar ค่ะ
ค่ะต้มยำรวมมิตรทะเลแนะนำแซ่บๆกลางวันนี้แซ่บมากนะคะและมีสเต็กหมู
ค่ะ นี
เบอร์เร่อเทอร์เลยทุกคนค่ะนี่ใหญ่โตมโหฬาร
น่าทานมาก
สเต็กหมูมีแล้วก็ต้องมีสเต็กเนื้อด้วยนะคะใส่เนื้อนะคะและก็มี
สายเนื้อ เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ เป็นปลาค่ะ
ปลากระพงทอดน้ำปลา
แล้วก็กะเพราเนื้อ
และอันนี้ ง่ายๆแต่อร่อยมากกระเพราเนื้อนะคะนี่เดี๋ยวเราจะชิมกัน
<coughs> ค่ะ ที่นี่เขามีอาหารจานเดียวนะคะ ที่เราสามารถทาน
ตามสั่งได้
รวดเร็ว หรือว่าอาหารทานเล่น
ค่ะ
แล้วก็อาหารทานจริงก็มี
จริงจังนี้ก็ได้นะคะซึ่งในช่วงเย็น
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นบาร์มีบรรยากาศของเสียงเพลงเสียงดนตรีเพราะๆนะคะมีเครื่องดื่ม
เดี๋ยวเรามาอีกทีใช่ไหม
เดี๋ยวอาจจะแวะมานะคะแอดมานะคะ ชิมค่ะแม่
ขอปลาก่อนนะคะเพราะว่าเป็นคนรักสุขภาพ
ค่ะ โอ้โหตายแล้วไม่ทันแล้วไหมคะ
มาย
เออนะ
เมนูปลาค่ะ
อยากชิมอันนี้ได้ไหม เนื้อเลยค่ะหญิง นะคะ
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อะไรไหมคะ
แซ่บมาก
ฉันจะชิมเนื้อ
เนื้อปลาแน่นมากเลยมาย
อร่อยใช่ไหมรสชาติ
น้ำจิ้มมีความเปรี้ยวหวาน
น้ำยำเป็นไงบ้างคะ ค่ะอุ้ย
ลงตัวมาก
เนื้อแบบตัดง่ายมากนะคะ
คำเดียวไม่เคยพอค่ะ
อร่อยค่ะ
ไปดูเมนูหมูบ้าง เป็นสเต็กหมูที่
เป็นไง
เขาหมักแล้วมันนุ่มอ่ะเครื่องปรุงมันเข้าเนื้อมากเลยอะมาย อร่อยอ่ะ เข้มข้นมาก โอ้โห ชุ่มคอไหมคะแม่
ถ้าได้เครื่องดื่มแบบเย็นๆเนี่ยจะฉ่ำมากเลยนะคะทุกคนค่ะ กะเพราธรรมดาที่ไม่ธรรมดาค่ะ
จริงๆกะเพราอ่ะเราหาทานที่ไหนก็ได้เนาะ
ค่ะ
แต่กะเพราเนื้อ ถ้าเกิดจะให้อร่อยอ่ะรสชาติมันต้องเข้มนะ
ค่ะ
ถึงรสชาติ
ชิมเลยค่ะ
แบงโตย
โอ้นี่ไงนี่ไง เขาแบบใส่พริกแห้ง
สูตรร้านนี้เขาใส่พริกแห้ง
ค่ะ
อุ้ยน่าจะแซ่บมากเลยนะเธอ เป็นจะได้ เผ็ดก่อน
จัดจ้าน ถึงพริกถึงเครื่องมาก แซ่บมากคุณผู้ชม
ไม่ ฉันรู้ละเคล็ดลับกะเพราถ้าจะให้อร่อยต้องใส่พริกแห้งเนาะ
พริกแห้งแล้วแซ่บมากเข้มข้นถึงเครื่องมากนะคะ
มันอร่อยอ่ะ กะเพราร้านนี้อร่อยมากจริงๆกดไลค์ให้เลยอ่ะกินน้ำละกะ
อร่อยอร่อย สายที่แบบสายแซ่บสายที่แบบชอบกินเผ็ดอะ ถูกใจแน่
โอ้โห
100% ค่ะต้องมากันให้ได้นะคะเพราะว่าอาหารเครื่องดื่มครบมากบรรยากาศครบครันมากนะก็อยู่ไม่ไกลค่ะ
บอก location เลยค่ะ
เลยตลาดบ้านดู่มานะฮะแล้วก็เข้าซอยคลินิกหมอวัดเข้ามาประมาณ300 เมตรอยู่ขวามือเลยเห็นป้ายชัดเจนค่ะหรือใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะสอบถามกันมาได้ที่เพจ
ค่ะ ค่ะ
Facebook ของ Black Coffee and Bar ก็ได้นะคะ
เขามีสโลแกนด้วยนะเธอ
ยังไง
ไม่อร่อยไม่ขายดีกว่า
อันนี้เขาไม่ขายให้เราหรอ
อร่อยขาย
อ๋อโอเคโอเคได้
อร่อยก็ต้องขาย
นี่เพราะฉะนั้นต้องมาลองนะคะไม่อร่อยไม่ขายดีกว่าแต่อันนี้ขายแน่นอนเพราะว่า
อร่อย
อร่อยค่ะ
จริง
วันนี้ฝากด้วยสำหรับ แอ่วดีที่เชียงรายของเรานะคะ กดไลค์เพจนะ กดกระดิ่งด้วย
ค่ะ
และก็ YouTube Channel แอ่วดีที่เชียงรายค่ะ
และที่สำคัญก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในเพจของ Black Coffee and Bar ได้เลยค่ะ
วันนี้ลาไปเลยกับบรรยากาศแบบ
ตอนค่ำแล้วกันนะคะ ว่าบรรยากาศจะชิลแล้วก็สนุกสนานแค่ไหนอะชาวร็อกค่ะ
ค่ะ
ชาวร็อก
แอ่วดีที่เชียงราย
แอ่วดีที่เชียงราย
ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe
ผ่านทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage แอ่วดีที่เชียงรายมาแอ่วด้วยกันนะเจ้า
แอ่วดีที่เชียงราย ไปเจ้า